ไฟฟ้าน่ากด Like คิดค่าไฟง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ เวลาที่จะเลือกซื้อของสักอย่าง เราก็คงเลือกดูอย่างดีจนกระทั่งพอใจ ถึงตัดสินใจเดินไปจ่ายเงิน แต่กับไฟฟ้าซึ่งก็เป็นสินค้าชนิดหนึ่งเหมือนกัน เวลาที่พวกเราซื้อไปใช้กลับไม่ค่อยได้คิดอะไร พอมารู้ตัวอีกทีก็ตอนเห็นบิลค่าไฟ ซึ่งส่วนใหญ่พวกเราคงสงสัยว่าในแต่ละเดือนได้เปิดใช้ไฟฟ้าไปกับอะไรมากน้อยแค่ไหนทำไมค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนถึงถูกแพงไม่เท่ากัน วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนให้หันมามองการใช้ไฟฟ้าเสียใหม่ ไฟฟ้านั้นเป็นสินค้าที่เดินทางมาตามสาย ซื้อขายกันเป็นยูนิต โดยมีมิเตอร์ไฟฟ้าที่ติดอยู่หน้าบ้าน เป็นอุปกรณ์ตรวจนับจำนวนยูนิตที่เราใช้ เพื่อนำมาคิดค่าไฟในแต่ละเดือน โดยราคาค่าไฟต่อยูนิตที่การไฟฟ้าได้ขายให้พวกเรานั้น มีวิธีคิดมาจากการคาดคะเนว่าในอีก 3-5 ปีข้างหน้า จะต้องจัดหาไฟฟ้าไว้ใช้แค่ไหนจึงจะเพียงพอกับความต้องการของทั้งประเทศ จากนั้นก็คิดต่อไปว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการผลิตและจัดหา เมื่อรู้ทั้งสองฝั่งแล้วก็จะได้ออกมาเป็นราคา 1 ยูนิตครับ ทีนี้พวกเรามาลองคำนวณค่าไฟกันครับ เริ่มจากดูจำนวนยูนิตที่เราใช้ไปในแต่ละเดือน ซึ่งจะนำมาแยกคิดเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเรียกว่าค่าพลังงานไฟฟ้า จะคิดแบบอัตราก้าวหน้า ยิ่งใช้มาก ราคายิ่งแพง ต่างจากสินค้าทั่วไปที่เมื่อซื้อใช้เยอะๆ ราคายิ่งถูก เหตุผลก็เพราะไฟฟ้าเป็นของที่ควรใช้กันอย่างประหยัดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ค่าไฟส่วนที่ 2 คือค่า FT ซึ่งคิดจากราคาต้นทุนที่ปรับเปลี่ยนไปจากราคาต่อยูนิตเดิมที่ได้คิดคำนวณไว้ซึ่งค่า FT นี้จะปรับราคาทุกๆ 4 เดือน เราใช้ไฟฟ้าไปกี่ยูนิตก็นำมาคูณกับราคาได้เป็นค่า FT จากนั้นก็นำมารวมกับค่าพลังงานไฟฟ้าและค่าบริการ บวกกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะได้เป็นค่าไฟฟ้าที่เราต้องจ่าย เห็นไหมครับว่าค่าไฟฟ้านั้น ถ้ารู้จักวิธีคิดแล้วไม่ได้ยากเลย ต่อจากนี้เราก็วางแผนการใช้ไฟฟ้ากันให้ดี นอกจากช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าแล้ว ยังช่วยลดกำลังการผลิตไฟฟ้าของชาติได้อีกด้วยนะครับ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากด Like